พี่น้องครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ เราต้องชื่นชมยินดีจริงๆนะครับเราชื่นชมยินดีตลอดเวลาทุกเวลาทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์พี่น้องจะรักคุณจะรู้ว่าโอ้ เราชื่นชมยินดีเพราะอะไร เพราะพระเจ้าอยู่กับเราเราไม่กลัวอะไรเลยพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะปกปักพิทักษ์รักษาแล้วคุณจะไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้นเอเมนไหมครับและความชื่นชมยินดีจะเกิดขึ้นคุณจะไม่รู้สึกวิตกกังวลจะเสียใจผิดหวังเพราะคุณรู้ว่าคุณอยู่ในพระเจ้าคุณเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะนำสิ่งที่ดีที่สุดพระองค์จะควบคุมคุณถึงแม้ว่าดูเหมือนจะผิดหวังแต่คุณจะไม่ผิดหวังอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะครับเพราะพระองค์จะทำให้คุณว้าวฉันนะฮะผ่านได้ทุกสิ่งพระเจ้ายิ่งใหญ่เหลือเกินพระเจ้าจะพาฉันพระเจ้าจะดูแลฉันดังนั้น ความวิตกกังวลนะฮะความเครียดความหงอยเหงาซึมเศร้าความเสียอกเสียใจความผิดหวังจึงไม่มีในชีวิตของเราเพราะคุณมอบสิ่งนี้ให้กับพระเจ้าและพระวิญญาณทำกิจนะครับและอาจารย์เปาโลบอกย้ำอีกว่าจงชื่นชมยินดีเถิดพี่น้องครับในเช้าวันนี้ชื่นชมยินดีชื่นชมยินดีอย่าให้สิ่งแวดล้อมอย่าให้สิ่งใดให้ใครและให้สถานการณ์ใดๆมาทำให้ท่านหายจากความชื่นชมยินดีซึ่งเป็นผลของอะไรฮะพระวิญญาณบริสุทธิ์